กินข้าวบัดนี้ มาฮอดกินข้าวบ่ได้จังมีแฮงสืบ มามาทุกคนมากินข้าวนำกัน ตบเลยนี่ กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกคนสบายดีตอนเช้าๆนะ มื้อนี้แต่งโตวสิไปงานดองเด้ทุกคนมื้อนี้สิไปงานดองบ้านตาฐานนะมื้อนี้งานดองน้าบ่าวหั่นแหละที่จริงเฮาก็ถือย่อเขาย่อหน้ามาแหละแต่ว่าซวยแล้วเฮาบ่ทันได้ไปอยู่ ยังท่าเอื้อยอยู่ เพิ่นเอื้อยที่เฮากินเบียร์นำกันมื้อนั่นแหละทุกคน มาท่าเอาเอื้อยอยู่บ่เอื้อยบ่มีหมู่ไปเพิ่นบอกให้ท่าเฮาก็เลยท่า แต่ว่าทีมงานพวก เอื้อยเฮาเองเอื้อยข้างเรือนเฮาหั้นเพิ่นไปก่อนแล้วนะเฮาสินำก้นไปนำหลัง ไปก็เฮาก็สิไปช่วยเพิ่นย่อข้าวย่อน้ำมาเลยทุกคน เพราะว่าเป็นน้าบ่าวนะที่เพิ่นเอาเมียนี่มีนามเป็นน้าบ่าว เป็นพี่เป็นน้องกันนี่คาดว่ามื้อนี้นะสิเบิดมื้อเลยทุกคน เพื่อสิได้มายันค่ำพุ่นแหละ อยู่เบิดมื้อพุ่นแหละ พอย่อข้าวย่อน้ำแล้วเฮาก็ต้องอยู่ อยู่นำเพิ่นหั้นนะอยู่นำเพิ่นนิดๆหน่อยๆไปบัดนี้ อาก็พากันไป แต่ว่าลาบซีเนี่ยสงสัยเบิดแล้วแหละลาบซีเนาะ <laughs> สวยปานนี้กับอบอบเนี่ยเบิดแน่นอน เหลือแต่ลาบหมูหั่นแหละแต่ว่าบางทีอาจสิบ่ได้ขาแต่บ่จักแล้วนะงัว บ่ได้ขางัวซ้ำขาแต่หมูเพราะว่างัวมันยังเป็นโรคอยู่ ยังบ่มีไผหารกิน เป็นเบิดบาดมีแต่ปากเปื่อย มาฮอดแล้วแต่ว่าคนยังบ่ทันหลายเด้คนบ่ทันเริ่มมา
นุภาเวนะภวันตุเต จบแล้ว
เฮามาเฮามานี่เฮาเข้าครัวพุ่นได้เนาะ เออ โอ้มื้อนี้มาเป็นอันนั้นนักคุมเครื่องเสียงนี่เนาะมื้อนี้
นักข่าวคุณแม่เพิ่นมาเนี่ย
เห็นว่ากูจะว่านั่งเดทค่ะ
อาลูกหลานเอาเด้อขึ้นมาเด้อผู้เฒ่ากี้ชูนแหละเด้อเด้อ
เออพอดีเลยนั่งอยู่นี่เดี๋ยวสิเอามาเสิร์ฟ
มาละมวนเชิญเด้อบ่ได้เมื่อเด้อเด้ออ่านงานเจ้าผู้เฒ่ากี้เลิกละห้วย
ทีมงานบ้านเฮาเองเลย
ย่านเอกเสียงแล้ว
โอ้ยังยังยังบ่ยากดอกคอยค่ะ
เออนะเสิร์ฟก็เสิร์ฟเข้าก่อน
ไปเสิร์ฟเขาก่อนดอก ไปจะไปย่อเอื่อยก่อน ใช่แล้วเฮ้ยเกือบเอง
มาพี่ลูก
ไปนี่เด้อ เบิ่งเด้อไปนี่เด้
มิวสิก
อย่างเขาเด้อเฮ้ย ไปย่อผ้าเขาก็ย่อมือเดียวได้ เดี๋ยวไปเอาเขามาให้ก่อน กินข้าวบัดนี้
ถ้าจาก
มาฮอดกินข้าวบ่ได้จังมีแฮงสืบ
ไอ้ตาบ่ได้ ขอโทษเด้อนาง
มามาทุกคนมากินข้าวนำกัน
หากเจ้าอยู่ดอก แต่อายบอกให้นางบู
ไล่ไล่กับบ่ได้เดี๋ยวมันจะจิกเลยกระซิด
จังใดอายก็สิอยู่ ที่ขอสู่กับเมียแสนแพ้ หากเจ้าอยู่ดอกบ่ได้เด้อแก้มแดง ที่ให้ป้า เมียไปแต่ง
มาทุกคนมากินข้าวนำกัน ลาบหมูไอ้นี่
อยู่หันสีนไปกินจะกินแต่กระปุ่นนางกระปุ่นแซ่บแซ่บ
เฮ้ยมาพี่นะมาล้างน้ำกันพี่ ก็ไปกลุ่มให้กลุ่มมัน บ่ ไปทางไหนก็ได้บ่ได้ ไปทางไหนก็ได้
ไปแดงขนาด
มันเอาเป็นเด็กเสือมาหอดกินเขาก่อน
คนรายงานเนี่ยเนี่ย เย็นด้วยนางอยู่หันจางตากแดด
ถือว่าท้องงานบ่
ว่าใหม่เมียใหม่ได้เลยพี่บ่ได้ อันนี้นางเงี้ยกัน
เจนี่บ่ เอาเลยบ่
ขึ้นนี่เด้ พอเซ็งเลย บ่หูนะเฮาก็ยังบ่หูหัวกะหูบางนี้
บ้านนั่นนะ
บ้านเดียวกัน
เออ
บ้านน้องทางมันแต่ว่าแม่น แล้วอยู่บ้านน้องทางแม่นติ เกอเหลี่ยมนะบ้านน้องทางน่ะ
บ่เคยเห็นนะ ตบนี่
นี่ก็กินได้
ทีมงานบ้านเฮาเด้อตัวนี้ หัวบ่ตัวนี้ มานี่ก็ซิมนี่ต่อ
ห่วงละคนที่เป็นบ่ไหว นางสาววังเวียงเจ้ามีชื่อเสียงดังก้องลงมา คนคอยเฝ้า
ว่าลูกเจ้า ใหญ่เลยเนาะ
เป็นสำเนียงเสียง
ค่ะ
บ้านนา
สามีไปใส่
เป็นผู้ จิ๊บอีก คนเด้เจ้าบ่าวแต่ว่าจัดคนละมือมือเป็นงานของเจ้าสาว
แล้วบ่ได้พี่บอใจเย็นๆ
เอาเลยเอาเลยบ่ได้
บ่ได้บ่ได้แล้วบ่ได้เด้จ้ะ
บ่ได้บ่
โอ้ยน้อยบักหลาคำแพงเล่าลงพี่น้องเอ้ยเล่าลง เกินก่อนพี่น้องเกินก่อนเล่าลง ผัวเด้อบ่แม่นสัมปทาน ขออาศัยโครงการเอื้ออาทรให้กับผู้ใด เสียทองเบิ่งโอ้ยกูนายน้ำ อย่าพลาดอย่าพลาด เดี๋ยวหาเราก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยหาขี้เราก่อน
โอ้หาขี้กันบ่ โอ้นักร้องหาขี้ก็เด้อข้าวหนึ่ง
แจ็คจากไม่ดวงอา นี่นี่นี่ขี้นี่นะขี้นี่นะ หาอะไรมา ใจเย็นหาขี้ก่อน
หาขี้ก่อนบ่
เราบ่ได้ขี้เด้มันก็ลองไปบ่ได้ม่วนนี่บ่แหละ เสียงได้แต่ว่าเราบ่ได้เด้
เออแม่นแม่น ปลาแดกแม่ครัว ลาบเบิ้ลแล้วบ่ดิ มันมีแพ้วบ่ ในจานนี่ เอาลาบไปแกมก่อน
มันจานนี่ก็แม่นแต่ก็ตามแบบไปเนาะ
เออเดี๋ยวลาบไปแกมก่อน ของแก้ว
บ่มันหลายกะดอกทั้งเขาทั้ง
กำลังจะได้รอบ เออเยี่ยมเยี่ยม พักผ่อนบัดนี้เขาโต๊ะบัดนี้ โอ้ถ้าพอแล้วโจกดใจตีบแบงเจอเลย ได้แล้วห้าพัน นี่ว่าห้าพันได้ทำดี สิบพันได้ไรกว่านี้ ห้าพันได้ทำดีนะวะ ไปเมื่อวันนี้วันที่คำบ่ได้คำสำได้วันนี้ <laughs> เมื่อไว้วันนี้บายกับเมื่ออันบายโมงเลยเนาะ มันบ่ค่อยม่วนปานใดแล้วก็เลยเมื่อไว้วันนี้ เออแม่
บัตรออกไปออกไปก่อนบัตร
โอเคนะทุกคนวันนี้เราก็มาฮอดเฮือนเลย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะสออมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมจะได้ก็ถ้าติดตามคลิปต่อไปนี่เด้อยังบ่ทันได้ไปทางใดอยู่ทุกคนยังอยู่เฮือนอยู่เพราะถ้าสออมไปงานไปเสือไปหยังก็สออมบ่มีมือกล้องนะสิถ่ายเองก็ยาก โอเคนะจะได้ก็ถ้าติดตามคลิปต่อไปนี่เด้อ บ๊ายบาย